จัดกระบะแบรนด์หลัก Toyota Revo รวบรวมมามากกว่า สิบ กว่าคันคุณพี่ขาวันนี้จัดมาให้นะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะเกรดรุ่นชัดเจนและที่สำคัญตัวรถเป็นเดิมโรงงานประวัติศูนย์พร้อมกับฟรีดาวน์ออกรถแค่ศูนย์บาทได้เลยคุณพี่ขาใครที่หากระบะรถปลดระวางนะคะประวัติศูนย์แท้ไว้ใช้งานอย่าพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้ บอกเลยว่าวันนี้เอาใจสายรีโวเท่านั้นพี่ๆท่านใดที่หาอยู่ไปรับชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันกระบะมือสองพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะ บอกเลยว่าพบเจอกับหนู คลิปพิเศษสำหรับคนพิเศษค่ะคุณพี่ วันนี้นำกระบะรีโวเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเป็นรถประวัติศูนย์นะคะ วันนี้บอกเลยนะว่าเอาใจสายพี่ๆรีโวนะคะสายกระบะกันนะ วันนี้ยกมาให้มากกว่า สิบ คัน เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆคุณพี่นะคะตัวรถราคาดีด้วยและที่สำคัญนะคะ ใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลยสำหรับคนพิเศษวันนี้จัดให้นะคะ สายกระบะแบรนด์หลักไม่ควรพลาดวันนี้นำมาให้ดูเยอะแยะมากมายหลายคัน ยังไม่ติดจองกันด้วยนะคะคุณพี่มาเลือกมาจิ้มมาชมได้เลยนะสำหรับใครที่หาไว้ใช้งานอย่าพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้นะคะพี่ๆจะได้ดูตัวรถพร้อมกับราคาและเรทผ่อนนะคะใครที่หาไว้ใช้งานไปรับชมกันได้เลยนะใครที่สนใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะช่องทางการติดต่อเดี๋ยวหนูขึ้นให้ด้านล่างโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด นะเปิดหัวมาหนูจัดคันแรกให้เลยนะคะเพิ่งเข้าใหม่นะคะคันนี้ ได้เป็นตัว Rocco นะคะตรงนี้จะเป็นโฉมหน้านะคะที่เป็นตัวหน้าใหม่หล่อๆแบบนี้นะราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเนี่ยไฟ daytime running light ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองตำแหน่งนะคะป้ายทะเบียนสวยมากๆนะคะคุณพี่คันนี้ ป้ายทะเบียนอยู่ที่อ่าป้ายทะเบียนเนี้ยนะบอกเลยนะว่ามีราคานะคะปกติแล้วลูกค้าให้มาเนี่ยเขาจะเอาป้ายคืนถ้าป้ายสวยๆแบบนี้แต่คันนี้ไม่คืนค่ะคันนี้จัดให้เลยนะคะเอาไปได้เลยนะเหลี่ยมสันคมบอดี้นะคะซุ้มแก้มข้างทุกอย่างมาเดิมหมดแต่คันนี้เพิ่งเข้า ยังไม่ได้อาบน้ำทำสปานะคะเดี๋ยวเราทำสปาให้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้รีโวล็อกโคสภาพสวยเดิมโรงงานไปใช้งานเครื่อง สองจุดสี่ นะคะตัวนี้เป็นตัว Pre-Runner เป็นตัว Double Cab ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สวยมากสีขาวนะคะมี roll bar ติดมาให้เรียบร้อยพร้อมกับสติกเกอร์นะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะคุณพี่ เจ็ดแส ห้าหมื่นเก้าพัน ภายในสวยเบาะหนังปรับไฟฟ้าสภาพเพิ่งเข้าหลังคงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้าน มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอ touch screen มาให้แล้วเรียบร้อย เกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เป็น Eco Mode และ Normal Mode เป็นปุ่ม Push Start ให้เบาะปรับไฟฟ้า กระจกออโต้สี่บานนะคะคุณพี่ คันนี้บอกเลยว่าระบบ safety ของเขาค่อนข้างดีและออปชันนี้ให้มาคุ้มนะ ภายในได้ช่องปรับอากาศลมแอร์มาพร้อมกับตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังสภาพสวยนะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวแรงงานนะคะแต่ตัวรถเหลือแค่ทำความสะอาดเท่านั้นเลย ให้พี่ๆดูหลังคงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านมากนะคะ ใครที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโร มาจัดคันนี้ได้เลยคนเดียวไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมคุณพี่ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นแบบเรทฟรีดาวน์นะคะออกรถใช้เงินศูนย์บาทได้เลยนะสำหรับพี่ๆที่ประวัติเครดิตดีนะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหลังกล้องถอยเดิมโรงงานชุดแต่งมาครบนะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะคุณพี่ คันนี้สภาพสวยมากๆ ใหม่กริบเลยนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะแม็ก liner ด้านในเหลือทำความสะอาดแต่ว่าไม่มีร่องรอยแตกร้าวกินเนื้อนะคะ roll bar สภาพสวยเป็นสีดำสติกเกอร์มาให้รอบคันเรียบร้อยนะคะคิ้วซุ้มล้อมีมาครบทุกล้อมือเปิด Smart Entry Keyless กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มาพร้อมกับกล้องให้เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจเจ้าคันนี้รีบทักเข้ามาโดยด่วนช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะโทรเข้ามาได้เลย add ไลน์มาก็ได้นะคะ มาดูคันนี้โฉมหน้าหล่อนะคะตัวสีดำสี่ประตูคุณพี่ค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ manual ด้วยนะสำหรับพี่ๆเนี่ยที่เป็นสายกระบะเกียร์ manual คันนี้หนูบอกเลยว่าราคาโคตรคุ้ม ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลกับรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ในส่วนของโคมไฟด้านหน้านะคะเขาจะได้ไฟหน้าเป็น projector rain ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ไฟ daytime running light ได้เป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเซตนะคะคุณพี่ คันนี้ได้กระจังหน้าสีดำตัดกระเทาเมทัลลิก ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อยภาษีพรบจัดเตรียมให้เสร็จสรรพ บันไดขึ้นข้างนะคะมีมาให้ครบกระจกเดิมโรงงานรอบคันบอดี้แก้มข้าง ตัวแม็กเนี่ยนะจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ คันนี้นะหนูบอกเลยว่าแม็กสวยมากนะคะแม็กเดิมนะคะคุณพี่ดิสเบรกคู่หน้านะคะ ในส่วนของบอดี้แก้มข้างก็มาสวยนะคันนี้ได้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกเดิมโรงงานนะคะ ภายในตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ manual เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เหมือนกันนะคะเป็น Eco Mode ได้เนี่ยหรือว่าจะเป็น Power Mode ได้เหมือนกัน และได้ส่วนของเบาะผ้านะคะพวงมาลัย multifunction นะ ตัวเบาะนี้สภาพสวยรถเข้าใหม่นะคุณพี่นะ เป็นหน้าจอนะคะที่ติดจอ Android มาให้นะ คันนี้ลูกค้าเก่าติดเสริมขึ้นมานะคะสำหรับจอ Android หน้าจอนะคะเป็นเป็นหน้าจอทัชสกรีนกะระยะถอยจอดให้พวงมาลัย multifunction มีฟังก์ชันรับโทรสั่งการด้วยเสียงได้นะคะในตัวพวงมาลัย คันนี้สีดำนะคะ ห้าแสน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นต้นๆนะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษใช้ได้นะคะคันนี้ สภาพสวยนะ สีดำเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Revo สองจุดสี่ รุ่นมิดนะคะ เป็นตัว manual นะคะ เป็นเป็น สี่ ประตู manual ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นอ่า double cab Prerunner นะ ใครสนใจเจ้าสีดำคันนี้ทักหาหนูได้เลยนะคะ มาดูคันนี้คุณพี่ขาคันนี้ต้องแจ้งก่อนนะว่าตัวรถเพิ่งเข้านะคะ ราคาที่แบบ ราคาจริงเลยนะคะ ยังไม่ได้ที่ราคาตั้งขายเสนอขายเนี่ยยังไม่ได้มานะ แต่ถ้าใครนะสนใจเจ้าคันนี้ก็ทักมาหาหนูได้นะคะ แคปหน้าจอแล้วทักมาเลยสภาพตัวรถสวยเนี่ยป้ายเนี่ยกรอบป้ายยังไม่ได้เป็นทออโต้เลยนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้าเลยนะ สภาพสวยมาก แม็กอลลอยเดิมนะคะสภาพสวยแบบนี้เลย คันนี้ก็น่าจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่น กว่าบาทนะคะหมื่นพันนะตัวรถเปิดไม่ได้นะคะขออภัยด้วยเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้ทุกจุดนะคะไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะมีกล้องในส่วนของตัวกล้องเนี่ยเขาไม่ได้ติดมาให้เนาะไม่ได้มีกล้องเดิมจากโรงงานมาและลูกค้าเก่าก็ไม่ได้ติดมานะคะแต่จะได้เป็นรถเดิมๆแบบนี้แบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี แม็ก liner ด้านในไม่มีร่องรอยกินเนื้อนะคะแต่ว่าเหลือทำความสะอาดเท่านั้นนะ ใครสนใจนะคะเจ้าสีบรอนซ์เงินหน้าหล่อคันนี้มาจัดได้เลยคุณพี่บอกเลยว่าตัวรถไม่มีตัดต่อตัดตอนเลขเครื่องเลขถังตรงชัดเจนบอกเกรดรุ่นชัดเจนนะคะยางเป็นใหม่ๆเลยได้เป็นยางดันลอปด้วยนะคะใครที่หาสี่ประตูคันนี้นะมาจัดได้นะคะพี่แคปหน้าจอแล้วทักมาได้นะคะบอกเลยว่าราคาดีผ่อนไม่เกิน หมื่นหนึ่งพัน ไม่เกิน หมื่นสองพัน แน่นอนนะคะฝากไปด้วยแล้วกันนะคะ สามคันผ่านไปแล้วคุณพี่มาดูคันนี้นะคะเข้าใหม่นะตัวนี้เป็นตัว cab Prerunner นะคะ เข้าใหม่เหมือนกันนะให้ดูก่อนนะคุณพี่คันนี้สีขาวนะคะเดิมโรงงานจัดแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยไฟหน้าแบบ Projector Lens แอล อี ดี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาครบแม็กนี่เป็นแม็กแต่งของเลนโซนะคะ สภาพสวยเลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว cab Smart Cab Prerunner นะคะภายในเนี่ยของเขาจะได้เป็นเบาะผ้านะคะเหลือทำความสะอาดนะคุณพี่รถอาจจะดูแบบว่ามีฝุ่นหน่อยนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดเป็นเกียร์ manual นะคะ จอกลาง touch screen มีมาให้พร้อมกับระยะถอยจอดแอร์แบบอนาล็อกพวงมาลัย multifunction นะคะฟรีดาวน์ได้เหมือนกันถ้าสนใจคันไหนก็ทักมาสอบถามหนูได้เดี๋ยวหนูให้ราคาแบบรายละเอียดแบบชัดเจนนะคะ ในส่วนของด้านหลังสภาพสวยเลยนะตอนที่สองเนี่ยนะคะตัวเบาะไม่มีร่องรอยแตกขาดลายงานหลังคงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านนะคะน่าใช้งานมากๆ ใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เรียมสันคม body หัวน็อตทุกอย่างมาเดิมหมดไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นการันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้นะถ้าตัวรถมีพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำนะคะ กลับสี เลขเครื่องเลขถังไม่ตรง เล่มชำรุดสูญหายนะคะ เปลี่ยนเล่มใหม่ทำเล่มใหม่ขึ้นมา คุณพี่นำรถมาคืนเราได้เลยนะ เรายินดีให้เงินคืนทุกบาททุกสตางค์คันนี้เข้าใหม่ ฝากไว้ด้วยพี่แคปหน้าจอตามป้ายทะเบียนไว้แล้วทักมานะคะ มาดูคันนี้นะคะ คันนี้เข้ามาสักพักแล้วนะ ป้ายเนี่ยเป็นของอ่าตัวตัวป้ายเป็นของทออโต้และคันนี้จะได้เป็น cab manual นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์สามหมื่นเก้าพัน กิโล ราคาเสนอขายเนี่ยนะ อ่ะคันนี้ขออภัยคันนี้นะคะ cab manual ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ป้ายทะเบียนได้ตามนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ คันนี้เลขไมล์สามหมื่นเก้าพัน โลนะคะหนูขออภัยนะ คันนี้เลขไมล์สามหมื่นเก้าพัน โล ตัวหน้าเนี่ยจะได้เป็นตัว Mid นะคะ เป็น cab Prerunner เป็นเกียร์ manual นะคะห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะคุณพี่ ส่วนตัวนี้นะเขาเข้ามาสักพักแล้วนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้เป็น สองจุดสี่ เอ็น ที Smart Cab นะคะ Prerunner ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเกือบ เก้าพัน นะคะ นี่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเกือบ เก้าพัน ป้ายทะเบียน สามสองหนึ่งเจ็ด เนี่ยนะคะ ส่วนป้ายนี้ สี่หนึ่งสาม เนี่ยไมล์สามหมื่นเก้าพัน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นกว่าบาทนะคะ เป็นตัว Smart Cab Prerunner เป็น cab manual นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยนะคุณพี่มาจัดได้นะคะ สีดำมี สอง คันนะ นี่นะคะ ตัวมี สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะ ที่เป็นป้าย สามสองหนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วก็ตัว สองจุดสี่ รุ่น Mid นะคะ ที่เป็นป้าย สี่หนึ่งสาม รุ่น Mid เนี่ยราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตัว เอ็น ที เนี่ยราคา สี่เก้าเก้า นะ เป็นรถไมล์น้อยทั้งคู่นะคะ ถ้า Mid นะคะจะไมล์สามหมื่น ถ้าตัว เอ็น ที จะไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะคะ ใครสนใจคันไหนก็ทักมาได้นะ มาดูคันนี้นะคะ คันนี้เข้ามาสักพักและเป็น สองจุดสี่ นะคะ เป็น Revo นะ เป็นตัวที่เป็นตัว e p l u s นะคะ Prerunner สี่ ประตูนะ คันนี้เลขไมล์ประมาณ แปดหมื่น นะคะคุณพี่ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ราคาเนี่ยสีขาว สี่ ประตูออโต้เนี่ยราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยถือว่าได้คุ้มนะพี่ๆ ให้ดูนะคะ ภายในของเขานะ นี่ได้มาสวยนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะฝั่งด้านนู้นนะ เอาไปปรับสภาพทำสปานะคะ จอกลาง touch screen มีมาให้กระยะถอยจอดให้ แอร์แบบอนาล็อกนะคะ พวงมาลัย multifunction คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะหมื่นหนึ่งพันไม่เกินนี้นะ ภายในสวยเลยนะคะ นี่ตัวเบาะใหม่ๆนะ เหลือแค่เขาเอามาใส่คืนแค่นั้นเองนะ เพราะว่าตัวรถไปปรับสภาพนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามหนูได้นะคะ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยมากเลยนะคุณพี่ คันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะ ราคาจะอยู่ที่สี่อ่าเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันนะคะ คันนี้จะเป็นตัว สองจุดแปด จี นะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะคุณพี่ สี่คูณสี่นะคะ สี่แสน ขออภัย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หมื่นสี่พัน เหมือนกันนะถ้าสนใจคันนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวหนูส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ตัวรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพทำสปาเท่าไหร่นะภายในนะคะตัวนี้จัดแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะคะมีไฟ daytime running light มาให้ด้วยนะคะใครสนใจทักมาได้นะคะป้ายทะเบียนที่เป็นชุมพร เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะเลขไมล์เนี่ยอยู่ประมาณน่าจะประมาณแสนนะคะแสนต้นนะคะคุณพี่ราคาเนี่ย เจ็ดแสนสี่หมื่น นะเป็น เป็นตัวสี่คูณสี่นั่นแหละนะคะทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้คุณพี่เนื่องจากรถเข้าใหม่นะคะหนูก็ยังไม่ได้แบบว่ารายละเอียดแม่นสักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอดูในชีตอีกรอบหนึ่งนะคะตัวนี้ก็เข้าใหม่นะคะราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ตัวนี้จะเป็นตัว E Plus นะคะ สองจุดสี่ Prerunner นะคะเป็นตัว Double Cab นะรถคันนี้บอกเลยนะคะว่าไมล์แค่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลสภาพสวยมากนะคะ ได้ในส่วนของรถที่เป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วย หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ตัวนี้น่าจะเป็นตัว สี่คูณสี่ นะคะ สี่ประตูนะราคาดีคุณพี่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะรุ่นนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นสี่พัน นะคะใครสนใจคันไหนก็ทักมาหาหนูได้เลยนะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้นะคะสามคันนี้นะคะราคาเท่ากันนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่น E นะคะคุณพี่เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ราคาดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทถึงหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะได้เป็น สองจุดสี่ E Prerunner นะเป็นตัว สี่ ประตูออโต้ยกสูงนะคะคุณพี่เดี๋ยวให้ดูภายในกันสักคันหนึ่งนะรายละเอียดตัวรถเหมือนกันหมดนะรถปีเดียวกันราคาเท่ากันฟรีดาวน์ผ่อนเท่ากันนะคะ เก้าพัน กว่าบาทถึงหมื่นต้นๆนะภายในจะได้แบบนี้ทุกคันเลยนะคะเป็นเบาะผ้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นจอวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะเกียร์ออโต้นะคะเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เป็น Eco Mode Power Mode ได้แล้วก็เป็นแอร์แบบอนาล็อกมาให้นะคะ สามคันนี้เป็นจุด สองจุดสี่ รุ่นอีกนะฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ราคาเท่ากันเลย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคุณพี่สนใจคันไหน ก็ทัก inbox มาสอบถามหนูได้นะคะวันนี้จัดมาให้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันราคาเบาๆคุณพี่ถ้าชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษก็ทัก inbox สอบถามมาได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะน้องอนันต์ทอโต้ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะถ้าชอบคันไหนสายรีโวนะคะสายกระบะยกสูงคุณพี่มาจัดได้นะคะทุกคันหนูฟรีดาวน์ให้ได้หมดรับรถภายในสามวันนะคะไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนนะคะในกรุงเทพมหานครหรือว่าต่างจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในกรุงเทพมหานครเรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าทุกท่านและมีบริการส่งรถให้ด้วยถ้าไม่สะดวกมารับรถเองนะคะ อย่าลืมนะคะคุณพี่หารถไปใช้งานต้องหารถที่ดีมีคุณภาพตรวจสอบได้อย่างเช่นบริษัทธออโต้ของเราคัดคุณภาพรถเกรด A ให้ทุกคันนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตรวจโครงสร้างตัวรถ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดก่อนจัดไฟแนนซ์เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถที่พี่ๆได้ไปนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไม่มีตกน้ำไม่มีกลับสีไม่มีกอไม้แน่นอนนะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ใครสนใจช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างติดต่อมาได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยอันอันทออโต้ขออนุญาตลาทุกท่านทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณพี่ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้หนูต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมนะอยากได้รถติดต่อหาหนูช่องทางด้านล่างโทรมาได้ตลอดเวลาลาพี่ๆทุกท่านทุกคนไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ